เอาล่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า Ambi Pur Car เนี่ยจะช่วยกำจัดความเครียดได้ยังไงลุ้นครับ
นี่พี่ขึ้นเครื่องมาเลยป่ะเนี่ย
เครื่องตัดหญ้า
หนูขอเอา ของขึ้นมากิน
ได้
โอ้ ยิ่งกว่าไส้กรอกอีสานเมื่อกี้
แนทเก็บ ไหวแล้ว
เก็บนะโต
อะไรคือนัตโตะอ่ะ
อะไรวะ
ถั่วเน่า
อีนะตอนเช้ามันยังหอมอยู่ไง
โอ้โหกินแบบเตะจมูกมากจริง
ผมหายใจสั้นๆไม่ให้ได้กลิ่นพี่
โคตรโหดเลย
แบบ อ๋อ Ambi Pur ค่ะ
ผมว่าพี่เสียบเลยดีกว่า
มั่นใจไง
เอาเลยพี่
ดีแม่งติดกระเป๋าอยู่พอดีตัวกูเหม็นไง
พี่ ไม่เถียงเลยอ่ะ
อารมณ์ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้น
จริงว่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผลไม้ไง
รส
ดีไหมดีไหม
ดีดีพี่
ดีกว่าเมื่อกี้นะ
ดีดีกว่าดีกว่า
นี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นใครเนี่ย เอาช่วยพี่แกหน่อยเลย โอ๊ย
พี่ดีเจชาว
เดินแล้วรับไว้เลยสุดยอดขอ3คำให้กับ Ambi Pur หน่อย
หอมโคตรโคตร
ใหม่ Ambi Pur Car